ขึ้นได้ด้วย
เหรอ
เนี่ยก็มานั่งกับลูก ตัวใหญ่
อายเขา
รับตาไว้ผู้สาว
มาเข้ามาในงานแล้วนะคะ เขาให้เล่นฟรีเหรอ เขาบอกไง
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด
พาน้องพร้อมมาเล่นม้าหมุน
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนผ่านความจริงใจความหมายไม่
โอ้ถ่ายไหม
แล้วแนนอ่ะ
พอ
เอา
นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่
แนนจับเสาไฟ
อยู่ก็ร่มเย็น
ไปเขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้วอุ้ม
อยู่ก็งามตามมหา
ไป
เจดีย์
ไปแล้ว
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
แนนจับกับลูกไว้เลยยืนข้างๆอ่ะ
ที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ
ไปพ่อนั่งด้วยพ่อนั่งด้วย ไปพ่อนั่งด้วย ไปจับพ่อนั่งด้วย ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้านที่คอลูกค้า
ไปแล้วน้องพร้อม
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
เออเอออ้วนเล่นม้าหมุนเหรอ
ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด
โอ้
แค่คิดคุกคาม ทุกฝันวอนพ่อ
นี่บรรยากาศงานนะคะ
รวย
อันนี้
บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง
รอบนี้ รอบนี้คือรอบฟรีนะคะ
สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา
แต่ว่าเวียนหัวหรือเปล่าถึงไม่ดื้อเลย
พระโส นัตถิหา สัพปโต
แม่ก็จะลงแล้วเนี่ยเวียนหัว
นรุตตโม มหาลาภัง
เขาไม่จอด
สัพพังสิทธิ
เหรอ
ภวันตุเมสาธุสาสาธุ
เออ
สาธุ
ก้มไม่ได้เลยเนี่ย เอาแล้วจะเวียนหัวตัวร้อนปวดขี้
อยากถอดแมสที่เป็นแล้ว
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ฮะ โอ้มาถึงนี่แล้ว
บูชาหลวงพ่อ
ฮะ
มาถึงนี่แล้ว
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
อะไร
จะอ้วก
สมเด็จพันล้าน
ไม่น่าขึ้นเลย
ที่พ่อ เมตตา
กระโดดลง
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
เนี่ยโดดลงได้ไหมกล้าไหม
ไม่เอา
ให้คนเมตตาให้
เสือผ้าโพสต์หมด
เขาไม่อยู่เครื่องแล้วเนี่ยเขาไปแล้ว
ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า
มันอีกนานไหมกว่าจะหยุดอ่ะ
ศิษย์หลวง
นาน
ว้า
พ่อร วย ฝากใจโซโซ
ไปก่อพี่เขาดิ
ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล
เนี่ยเขายืนอยู่น่ะตัว
สิ่งที่เคยผิดเคยผิดเคยพลาด ทุกวันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยนำพา
ไปเพื่อนนั่งยังไง
ฮะ เดี๋ยว
ตัวไม่กล้าเหรอ จะมานั่งกับลูกพี่
กลัวมันตก ก็จะมีซุ้มยิงปืนนะคะ ซุ้มยิงปืนจะเป็นอย่างนี้ ถ้ายิงโดนน้องหมีก็จะแบบว่าสั่นตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทางนู้นก็จะเป็นแบบว่าซุ้มขายของ ชาวบ้านนิดนึงนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นซุ้มขายของเหมือนกัน นี่ มีห้องน้ำเคลื่อนที่ แล้วก็มีขายของเล่นนิดนึงนะคะ แล้วทางนี้ก็เป็นแบบว่าขายของหมดเลย นะคะ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์อันเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็ม้าหมุนที่น้องพร้อมขึ้นเมื่อกี้นะคะ ไม่เอา
ก่อนอื่นแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่เราเพิ่งเจอกันวันนี้นะคะเอ่อหนูชื่ออลิสนะคะ เป็นจิตอาสาอยู่ที่เตโชวิปัสสนาสถาน
เออ
ซึ่งสองวันที่ผ่านมาเมื่อวานเเรามีพิธีสมโภชหอมนสิการนะคะ
<laughs> ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะคะ
หอมนสิการคืออะไร คือหอสีขาวด้านหลังของเรานี่เองแม่เข้าไปดูหรือยังจ๊ะ
โอ้ยเดี๋ยวพามาดูทางนี้
แม่เข้าไปดูแล้วเหรอ ยังเลย แม่ไปวันนี้เดี๋ยวเขาจะแจกคูปองด้วยมาดูวันหลังด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งหลายๆท่านเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเขาเขาว่างั้นนะ ไม่ไม่ใช่หนูว่านะเขาบอกว่าเป็นอีกโลกหนึ่ง
โอ้ อ้าว
เนาะต่อไปนี้สระบุรีและแก่งคอยของเราจะไม่เหมือนเดิม เราจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนบ้านเราเยอะแยะมากมาย นักท่องเที่ยวมาแล้วดีไงแม่ ตังค์ใช่ไหม
นู่น น้องพร้อมอยู่นู่น
เขาก็มาใช้ตังค์บ้านเรา เราก็มีกินมีใช้ขายของอะไรก็ขายได้นะคะ แม่แม่ขายอะไรป้าจ๊ะหนูจะโฆษณาให้ <laughs> แม่ขายอะไรนะจ๊ะ
โอ้โหสูงมากอะเนี่ย
ไม่ได้ขายเนาะโอ้ดีเลยเพราะว่าช่วงนี้แม่ค้าหลายๆท่านก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่แม่ไม่ขาย หนูเชื่อว่าแม่ซื้อ
โอ้เอาแมสออกดิ แมสออก
ร้านของหนูเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้นะคะ อาหารข้างหลังอร่อยไหมคะก๋วยจั๊บอร่อยไหมคะ ทานอะไรจ๊ะคนสวย ยำเหรอฮะ ยำเหรอ สุดหล่อทานอะไรลูก ทานก๋วยจั๊บใช่ไหมคะก๋วยจั๊บอร่อยมาก
โอ้โหสูงนะเนี่ยทุกคนดูดิ
แม่แม่ต้องกินนะก๋วยจั๊บข้าวมันไก่นะคะ ข้างหลังอร่อยจริงเจ้านี้จะ
โอ้
คนบ้านเราเขาอยู่สามแยกนี่เอง สามแยกตรงโรงเรียนแก่งคอยอะค่ะ แม่เดินไปแม่ก็รู้จักเขาใช่ไหมคะบ้านเรารู้จักกันเองเนาะวิมีเสื้อโขนมาด้วย
อ้วนกลัวไหม
มาจากที่ไหนคะคุณพี่ ปากช่อง จริงเหรอฮะ อุ้ยดีจังเลย นี่ตั้งใจมาดู มาสองวันเลยเหรอคะ อุ้ยขอบพระคุณมากค่ะขอบมาดูลูกๆหลานหรือว่ามามาเที่ยวเองคะ รู้สึกอบอุ่นอะไรเงี้ยเขาได้รางวัลเลยจ้าคือหนูไม่พูดบ้าง
เว้ย
แต่ขอเกิดชาติหน้านะจะมีตัวสั้นกว่านี้ไหวละแจกอย่างเงี้ยลูกหลานออกมาก็สวยเก่ง
เมื่อวานใส่สูท
แม่แสดงยิ้มหวานเห็นด้วยเห็นด้วย
เมื่อวานใส่สูททำไมวันนี้ผิดกับเมื่อวานเลยล่ะ
สำหรับท่านที่มาใหม่นะคะ เชิญ
ฮะ
ที่นั่งด้านหน้าได้หมดนะคะถ้าถ้าท่านที่คิดว่าเดี๋ยวฝนจะตกท่านก็หลบที่เต็นท์ได้
คุณชาย เมื่อวานใส่สูท ราชประแตนเลยอะ
แต่วันนี้คุยกับเทวดาแล้วขอแล้ว
เปียกเลยเหรอ โอ้สูทเปียก
แม่แม่ปักตะไคร้ให้หนูได้ไหม
มีชุดเดียวเหรอ
ใครที่ปักตะไคร้ได้นะหนูขอนะ อะไรแม่แม่อยากเล่นม้าหมุนเหรอจ๊ะ
งานเลิกหรือยังถึงตกอ่ะ
แม่หลานขึ้นไปแล้ว หลานอยากเล่นอีกไหม
อ๋อ
แม่มาเล่นเกมกันเดี๋ยวหนูแจกตั๋ว
นี่เรียกน้องพร้อมสิ
เออใครอยากได้ตั๋วไปเล่นที่ยิงปืนปะโอ้ยยิงปืนนี่สนุกนะใช่ไหมคะพี่นัทโอ้ยทีมงานบอกว่าแล้วก็
โอ้ เรียกน้องพร้อมดิ หล่อมากเลย
เล่นกันอยู่สอง ชั่นด้วยประเด็น
อะ
และตอนนี้ม้าไม่หมุนหนูไม่รู้นะไม่หมุนเพราะอะไร
โอ้ จะเอาวิดีโอหรือว่าภาพนิ่ง
ไหนก็ได้
เดี๋ยวก่อน
ปกติเล่นเขาก็หมุนนะจ๊ะพี่จ๋า
เอาวิดีโอหรือภาพนิ่ง
เอาหมุนแล้วเอา bye bye ค่ะ
วีโอ นะครับ
อ่ะ
มีขนมเยอะแยะมากมายแล้วก็
ที่เตโชนะครับ บ้านเราครับหมู่สิบครับ
วันนี้มีบูธหนึ่งอยากให้แม่แวะมาก
ตำบลสองคอนอำเภอแก่งคอยนะครับทุกท่านเลยนะครับ
น้ำส้มคั้น สดๆแม่
บอกบอกทางเขาด้วยว่ามาจากทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสม
ถ้ามาจาก
สารกันบูดเพราะคั้นสดๆนะ
ทางกรุงเทพอ่ะ
ทางเทพก็ต้องมาทางไอ้
คะแม่ต้องไปลองกินแล้วหน้าใสสวยกว่าเดิม
เส้นพุกแคได้นะครับ
อ่า นะคะ
เออ
มีน้ำ
ผ่าน
ตรง
ปั่นมาด้วยแล้วก็
ผ่านโคกดินแดงจ้า แล้วก็มาเรื่อยๆจ้า
มีน้ำมะพร้าวปอกปอก
อยู่แถวพระบาทน้อย
อยู่แถวพระบาทน้อยจ้า
อะไรนะคะมะพร้าวมะพร้าวถอดเสื้อ
ใครสนใจมาเที่ยวได้นะครับ
แม่ค้าถอดเสื้อขายเลย
คร
เดือนสุดท้ายแล้
จ้า
ับ
วจ้า
เอาไม่ได้ถอดันะ
คร บโอเค